สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคลขจีฟาร์มอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำกระถางขนาดยักษ์นะครับผมไม่ใช่ขนาดใหญ่นะขนาดยักษ์เลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาล้อยางนะครับมาทำเป็นกระถางแล้วก็จะทำซ้อนกัน2ชั้นนะครับก็จะมีขนาดใหญ่และที่สำคัญคือราคาถูกมาก นี่ก็เป็นล้อยางที่ผมเตรียมมานะครับผมอันนี้เป็นยางรถกระบะเลยนะ พอดีว่าผมไปขอซื้อร้านยางทั่วๆไปนะครับแล้วทีนี้เขาก็ขายให้ ในราคาเส้นละ5 บาทเท่านั้นนะครับผมถูกมากเลยปกติก็จะราคา 10-20 บาทใช่ไหมเส้นหนึ่งแต่นี่คือ5 บาทนะครับผม เราแค่เดินเข้าไปร้านยางแล้วก็บอกว่าขอซื้อยางเก่าที่เอาไปปลูกต้นไม้นะครับเขาก็จะขายให้นะครับผมร้านไหนมียางเยอะๆเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทยอยออกอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันรกนะครับแล้วเพื่อนๆดูขนาดนะครับผมคือใหญ่มากถ้าสมมติว่าเราไปซื้อกระถาง ปลูกต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้คิดดูว่าจะราคาเท่าไหร่อาจจะ100 บาทขึ้นไปเลยนะครับแต่นี้เรา ต้นทุนเพียงแค่10 บาทแค่นั้น ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ตัดยางนะครับผมก็จะมีแค่คัตเตอร์เล่มเดียวเลยนะครับแล้วผมก็จะเตรียม หินลับมีดไว้เอาไว้ฝน ตัวคัตเตอร์ให้มันคมอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะได้ไม่ต้องหักใบทิ้งนะครับผม ในส่วนที่เราจะซ้อนกันเป็น2ชั้นนะครับ มีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวก็จะทำระหว่างการกรีดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับยางที่เราจะกรีดนะครับเราจะกรีดทั้งหมด2ด้านเลยนะครับผมคือด้านหนึ่งเนี่ยเราจะกรีดแคบนิดนึงนะส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะกรีดขยับขึ้นมาให้มันกว้างนะครับเพื่อที่จะเป็นปากของยางนะครับ แล้วก็เราสามารถ วางอีกอันหนึ่งทับเข้ามาได้ครับก็จะซ้อนกันขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะ ด้านนี้เดี๋ยวผมจะกรีดเป็นแบบว่า แคบก่อนนะครับทุกคนก็เอาสักประมาณนี้เลยนะ กรีดรอบแรกเนี่ยเราจะกรีด เพื่อนำร่องก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่เรากรีดรอบแรกแล้วนะครับให้เราเพิ่มคัตเตอร์ให้ยาวขึ้น สักประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ ปักคัตเตอร์เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จับแบบนี้เลย จับ แล้วเราก็ดึงลากเข้ามานะครับผมให้คัตเตอร์มันมีความเอียงประมาณนี้นะครับ มันจะได้ตัดง่ายนะครับทุกคนมาดูกัน เห็นไหมง่ายไหม โอเคครับ เสร็จแล้วหนึ่งด้าน หลังจากที่เราตัดเสร็จหนึ่งด้านแล้วนะครับ ผมก็พลิกออกมาอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านเมื่อกี้เนี่ยผมตัดประมาณนี้นะครับ ขอบนี้เนาะ ส่วนด้านเนี้ย ผมจะขยายขึ้นมานะครับ นี่ ให้มันอยู่สักประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ได้ทั้งสองด้านแล้วนะครับ ด้านแรกที่เราตัดเราจะตัดออกมาหน่อยเนาะ ส่วนด้านที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ ก็จะตัดเข้ามาข้างในนะครับ ผมให้มันกว้างขึ้นนะครับ เวลาที่เรากลับยาง ทำเอาเหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับการกรีดยางแบบนี้เนาะ แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้เราเหนื่อยน้อยที่สุดก็คือ คัตเตอร์เราต้องคมนะครับ ผมตัดเสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะครับ ผมก็จะ ทำการลับมีดง่าย ๆนะครับ ก็คือ เอาด้านที่หยาบๆเนาะ ฝนไปอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลย ฝนทั้งสองด้านนะครับ แค่นี้ก็จะทำให้คัตเตอร์เรากลับมา คมเหมือนเดิมนะครับทุกคน โดยที่เราไม่ต้องหักใบออกเรื่อยๆเนาะ มันจะได้ไม่เปลืองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกลับยางรถยนต์แบบง่ายๆนะครับผมจะนั่งตรงนี้แหละ จะไม่ได้ลุกขึ้นยืนนะครับ โดยที่เราจับยางขึ้นมา แล้วก็กดข้างบนลงนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบไว้ แล้วก็ พับเข้าแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็ดันกลับลงมา อย่างนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหนึ่งเส้นง่ายๆนะครับ มีนายแบบโดดเข้ามาช่วยเลย คิดว่าจะสร้างบ้านให้เหรอมะยม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาสังเกตดูว่าตรงขอบยางเป็นยังไงนะครับ ด้านนี้ผมจะกรีดแคบนะครับ ผมเห็นไหม หน้ามันแคบนะครับผม แล้วก็มาดูอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้จะกว้างกว่านะครับมันจะมีปีกเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เวลาที่เราทำยางอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาด้านแคบเนี่ยมาสวมใส่ด้านกว้างตรงนี้นะครับมันก็จะเทิร์นกันพอดีนะครับ ทำให้เราได้กระถางที่ ใหญ่ แล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เอามาเทิร์นให้ทุกคนดูเนาะจะได้เห็นภาพแล้วก็อันนี้ผมเตรียมถุงมือมาใหม่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ กรีด ยางไปเนี่ย คัตเตอร์มันจะมีความแข็งนะครับของพลาสติกเนาะเวลาที่เราจับ แรงๆเนี่ยแล้วก็ดันตอนกรีดเนี่ย เราจะเจ็บมือนะครับก็แนะนำให้ใส่ถุงมือดีกว่า <laughs> จริงๆเนี่ยใส่ตั้งแต่แรกนะ ผมได้ตัดยางอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับยางให้ดูอีกรอบนะครับเผื่อ ใครยังดูไม่ทันนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องด้วยนะครับผม อ่ะ ง่ายไหม โอเคเราได้ทั้งสองเส้นแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะหันด้าน หน้ากว้างนะครับ ขึ้นบนแบบนี้ แล้วผมจะเอาด้านแคบ มาเทิร์นเส้นนี้นะครับจะได้เป็นกระถางหนึ่งอันนะครับผม เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็เราจะเทิร์นกันแบบนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะเล็กกว่าเนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะกว้างกว่าทำให้มันรับกันได้นะครับแต่ถ้าหน้ามันเท่ากันเนี่ย มันจะหาจุดวางไม่ได้นะครับทุกคนหรือว่า ถ้าหน้ามันกว้างเหมือนกันเนี่ยก็จะหาจุดวางไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ยางสองเส้นนี้ไม่ใช่ยางไซส์เดียวกันซะทีเดียวนะก็เลย อาจจะดูเทิร์นกันไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่นะ เพราะเวลาที่เราใส่ดินปลูกต้นไม้ลงไปเนี่ยมันจะแน่นแล้วก็คับหมดเลยนะครับอันนี้นี่คือขยับไม่ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระถางไซส์ยักษ์นะครับผม ราคาแค่10 บาทเองนะแล้วก็ วัสดุที่ใช้ทำก็จะมีแค่คัตเตอร์เล่มเดียวนะครับผม เราก็สามารถทำกระถางปลูกต้นไม้ไซส์ยักษ์แบบนี้ได้แล้วนะแล้วก็ยิ่งเรากลับยางเนี่ยก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหรือว่าใครจะอยากทำสี paint ลายอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าผิวมันเรียบเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเคลขจีฟาร์มด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย